คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เน้นไปที่เรื่องของราคานะครับ ซึ่งมี scenario หลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น bullish เป็น bullish สายกระทิงนะครับ แล้วก็เรื่องของแบบ bearish หรือว่าสายหมีนะครับ ผมก็คิดว่าผมเอาข้อมูลต่างๆรวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าชอบ แล้วก็เอาไปพิจารณาในการวิเคราะห์ข้อมูลต่อเพิ่มเติมกันได้นะครับผม รวมถึงผมมีในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับดาวโจนส์นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของตลาด NFT ในขณะนี้ที่ค่อนข้างสวนทาง กับ ตลาดคริปโตที่น่าสวนเลยนะครับผมเขียวอยู่พอสมควรยังไงก็คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดกันเลยนะครับรวมถึงผมมีข้อมูลของพี่หนูเนยนะครับผมหลายคนน่าจะรู้จักกับพี่หนูเนยกันดีเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งมากๆนะครับก็ได้ตัดจากไลฟ์ของเมื่อวานนี้เอามาแบ่งปันเป็นช็อตเล็กๆกันด้วยนะครับผมโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยนะครับแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการซื้อในเรื่องของตัว EBOOK นะครับยังไงอย่าลืมนะครับผมสำหรับรวมสูตรเทรด Bitcoin ที่ผมได้ทำการ backtest กว่า 10 ปีนะครับผมสามารถที่จะดูได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะเป็น EBOOK นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับตลาดหุ้นในณขณะนี้กันก่อนนะฮะก็เลยดูว่าตอนนี้ถือว่า <laughs> ดูทรงไม่ค่อยจะดีมากมายนักนะครับผมซึ่งดาวโจนส์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ลงเหมือนเมื่อวานนี้แล้วนะซึ่งเมื่อวานนี้โอเคมันแบบโอ้โหเรียกได้ว่าตลาดหุ้นต่างๆร่วงลงมายับนะครับผมเรียกได้ว่าทุกสต็อกหรือว่าหุ้นทุกตัวนะครับผมใน S&P 500 แดง สำหรับเมื่อวานนี้เนาะตอนนี้ก็มีเขียวออกมาบ้างบางส่วนแล้วเหมือนกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคนที่ค่อนข้างกลัวสิ่งที่กำลังได้จะเกิดขึ้นสำหรับในเรื่องของการปรับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะถึงวันที่ 14-15 นี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ส่งผลโดยตรงเนาะต่อตลาดคริปโตในขณะนี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงแล้ว อ่วมอยู่พอสมควรนะครับประกอบกับข่าวในเรื่องของ recession เนาะหรือว่าเศรษฐกิจถดถอยที่ กำลังมาแล้วหรือไม่นะครับเพราะว่าล่าสุดทาง Coinbase นะฮะก็ประกาศปลดพนักงานกว่า 18% นะฮะหรือราวๆ 1,000 ตำแหน่งเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Trader KP ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลกันด้วยนะประกอบกับก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะครับมีข่าวของ Shopee ประกาศปลดพนักงานทั่วโลก โอ้โหเรียกได้ว่าขนาด Shopee ที่เราว่าเราช้อปปิ้งกันกระจุยกระจายถูกต้องไหม ก็ยังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าเศรษฐกิจจะว่ายังไงนะฮะแล้วก็ประกอบกับอย่างที่บอกนะว่าทางเฟดนะฮะเตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยเป็น 0.75 หรือไม่นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีใครตอบได้นะว่าจะ 0.5 เหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าจะ 0.75 เลยอันนี้ต้องรอจับตากันอย่างใกล้ชิดนะฮะแต่ผมคิดว่า 0.5 ก็อ่วมแล้วนะครับถ้า 0.75 น่าจะอ่วมหนักนะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆคิดถึงกันยังไงสำหรับข้อมูลการปรับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนาะตัวเลขนะครับเมื่อวานนี้เนาะในส่วนของตอนที่ราคาบิตคอยน์ร่วงลงมาแท่ง แดง 8 เมตรลงมาเนี่ยนะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่ากว่า 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐโดน liquidate นะครับหรือว่า 30,000 ล้านบาทโดน liquidate ไป นั่นเองยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนไปเหมือนกันนะครับยังไงก็ ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวคริปโตนะครับขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับรวมถึงนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของคุณ Michael Saylor เนาะหรือว่า MicroStrategy นะครับที่ได้ถือ Bitcoin เนี่ยตอนนี้นะครับผม unrealized loss หรือว่า จมน้ำอยู่พูดง่ายๆนะครับผมหรือว่า Bitcoin ที่เขาถือเนี่ยตอนนี้ขาดทุนอยู่ราวๆสัก 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับก็ 3-4 หมื่นล้านบาทในขณะนี้นะครับผมยังไงก็ต้องนะรอดูสำหรับสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกในขณะนี้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับผมแต่ดาวโจนส์ก็ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าเขียวๆอยู่บ้างบางส่วนนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้แดงคือไม่รู้ว่าไอ้เขียวที่มันเขียวเนี่ยมันเขียวเพราะว่ามันเด้งขึ้นมาหรือเปล่านะครับศพกระตุกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับทางเฟดนะฮะก็นะ หรือว่าจะอาจที่จะเป็นในเรื่องของนักลงทุน price in ไปแล้วว่าโอเคขึ้นไป 0.75 ใช่ไหมราคาก็ร่วงต้อนรับไป 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วถ้าเฟดประกาศว่าจะขึ้น 0.75% จริงๆก็โอเค price in ไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ หรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับผมแต่ก็ตอนนี้ถือว่าเขียวขึ้นมานิดนึงนะแต่ก็ยังไว้วางใจอะไร ไม่ได้เลยนะครับผมยังไงก็ต้องรอจับตาสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดเนาะโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวชาร์ตของ Bitcoin กันบ้างอันนี้ผมขอพูดถึงชาร์ตที่ bullish ก่อนนะซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะมีทั้ง bullish แล้วก็ bearish หรือว่าโอเคเป็นกระทิงแล้วก็หมีเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผม อย่าเชื่อใครทั้งนั้นเชื่อตัวเองลงทุนจากความคิดตัวเองนะครับเพราะว่าต่อให้เราผิดพลาดจากสิ่งที่ลงทุนเนี่ย ถ้าเราคิดด้วยตัวเองเนี่ยยังไงแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะเป็นบทเรียนให้กับเราแล้วก็เราจะดีขึ้นในครั้งต่อๆไปนั่นเองมันดีกว่าที่เราไปลงทุนตามคนอื่นซึ่งถ้ามันผิดพลาดมาเนี่ย เราก็ แทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเลยนั่นเองเนาะแต่กับการถ้าเราลงทุนด้วยตัวเองผมคิดว่ามันจะทำให้เรา ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราผิดพลาดได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคุณ888 Velvet นะโอ้โหเรียกได้ว่าชื่อนี่ยังก็ <laughs> นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของเขานะฮะก็ได้ทำในเรื่องของตัว ในส่วนของตัว Elliott Wave นะซึ่งก็โอเค wave 1 2 3 4นะครับก็ ตอนนี้เป็นไปได้ไหมที่อยู่ใน wave 4หรือว่ากำลังที่จะจบ wave 4แล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครติดตามลุงโฉลกเขาก็บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบโอเค wave 4ถูกต้องไหมที่กำลังที่จะขึ้น wave 5นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้ wave 4ที่มันเป็น sideway อยู่ในขณะนี้มันจะ ขึ้น wave 5จริงหรือไม่อันนี้ไม่มีคนตอบได้นะครับผมซึ่งก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ เตรียมในเรื่องของการวางแผนโอเคเข้าก็ต้องมีจุดออกอะไรคำนวณ sizing เสียตังค์ได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะฮะยังไงระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ถ้ามันเป็น wave 4จริงๆเนี่ยก็หมายถึงว่าตอนนี้ ก็มีโอกาสที่จะ สุด ในเรื่องของขาลงสำหรับ wave 4แล้วหรือไม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราดูเนาะชาร์ต Bitcoin นะครับ ราคา Bitcoin ก็ลงมาแตะจริงๆนะครับผมสำหรับเส้น 200 อาทิตย์ หรือว่า 200 week EMA นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนาะ มันลงมาถึงเส้น 200 week เมื่อไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะรับไหวนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่รับไหวเนาะ แต่ก็ไม่จำเป็นว่ามันจะรับไหวเสมอไปนะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะรับไหวจริงหรือไม่ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลนี้ว่าเส้น 200 week จะเอาอยู่ คอมเมนต์บอกกันมา ได้นะครับผมรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทางคุณ T Analyst นะครับก็ได้ทำในเรื่องของตัวชาร์ตเป็น trend line ง่ายๆเลยนะครับผมก็เลยดูว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับเรียกได้ว่าตรง trend line support ตรงนี้รับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า ซึ่งในแนวนี้ก็จะมีทั้งโอเค trend line ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 week ด้วยนั่นแหละนะครับผมยังก็ต้องรอดูว่าจะไหวไหมหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เก่งในเรื่องของกราฟก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาก็ได้นะครับผมเผื่อจะได้เป็นอีกหนึ่งข้อมูล ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะอันนี้เป็นชาร์ตที่ bullish นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชาร์ตสำหรับที่มันไม่ bullish หรือว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะครับผมคือเป็นชาร์ตของคุณรูทนะฮะหรือว่า คนนี้ค่อนข้างดังนะก็ลองเข้าไปติดตามกันได้นะครับผมสำหรับรูท ที่มันเป็นรูป แครอทอันนี้นะครับผมก็เข้าไปติดตามเนาะคือเป็นในเรื่องของ realized price นะครับหรือว่าต้นทุนของคนที่ถือ Bitcoin on chain ในขณะนี้นะครับก็อยู่ราวๆสัก 23,400 นะครับในขณะนี้เนาะตอนนี้นะครับผมซึ่งถ้าเราดูเนาะไม่ว่าจะเป็น cycle 1 หรือว่า cycle 2 หรือว่า halving 1 halving 2 เนี่ย ทุกครั้ง ราคา Bitcoin จะต่ำกว่า realized price ทำให้คนถือแบบต้นทุนเฉลี่ยของทั้ง chain เนี่ยอยู่ใต้น้ำอ่ะพูดง่ายๆหรือว่าคนกลัวมากๆเลยแหละว่าเฮ้ย <laughs> มันกินทุนเราแล้วอ่ะประมาณนั้นเนาะสำหรับ 2 ครั้งในการ halving ที่ผ่านมานะครับสำหรับใน scenario นี้เนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้ว่าจะผิดหรือว่าจะถูก ซึ่งมันตีความได้ทั้ง bullish ทั้ง bearish อันนี้แล้วแต่สุดแท้แล้วแต่ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่ออีกสักนิดหนึ่งอีกสักนิดนึงหรือว่าให้มันต่ำกว่า 23,400 สักระยะหนึ่งหรือว่าให้มันใต้น้ำแบบเนี้ยซึ่งถ้าเราดูเนาะในส่วนของตัว halving ครั้งที่1นะครับในปี 2013 ก็โอเค กินระยะเวลาไปเป็นปีเหมือนกันเนาะซึ่งครั้งที่ 2 กินระยะเวลาไปน่าจะสัก ไม่นานมากนะครับผมน่าสัก 5-6 เดือนประมาณนั้น ซึ่งครั้งที่ 3 ครั้งนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับรวมถึงนะครับผมมีข้อมูลของพี่หนูเนยเป็นมุมมองที่ดีๆเนาะสำหรับคนที่ผ่าน cycle มาแล้วนะครับก็ได้ พูดถึงมุมมองว่าโอเค ก็มีโอกาสเหมือนกันที่มันอาจที่จะมี flash crash หรือว่ามีโอกาสที่มันจะลงต่อไปได้อีกนิดนึงแวบๆนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองนะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปศึกษากันดู แต่ผมมองว่าพี่หนูเนยให้ข้อมูลที่ค่อนข้างดีมากนะครับผมจากคนที่เคยผ่าน ประสบการณ์สำหรับ halving ก่อนหน้านี้ยังไงไปฟังในไลฟ์เมื่อคืนนี้กันได้นะครับ จริงๆแล้วช่วงนี้ต้องยอมรับว่าคริปโตค่อนข้างอ่วมอยู่พอสมควรครับพี่หนูเนยฮะตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะตกใจกับตลาดในช่วงนี้เนาะเรียกได้ว่ามันลงมาแบบค่อนข้างหนักครับพี่หนูเนยแล้วผมเห็นใน Facebook ของพี่หนูเนยที่บอกว่า Bitcoin นะครับผมคือมันจะลงไปถึง 21,000 ที่พี่หนูเนยบอกเนาะและที่พี่หนูเนยบอกว่ามันมีโอกาสที่เป็น flash crash หรือว่าการตกอีกรอบนึงที่จะเป็นระยะสั้นๆ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนก็ตกใจเพราะว่าเฮ้ย 21,000 เนี่ยก็กระโดดโหยงแบบกลัวแล้วนะฮะแต่พี่เนยมองว่ามันอาจที่จะมีอีกระลอกหนึ่งก็เลยอยากถามพี่เนยว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นแบบนั้นได้ยังไงแล้วมันมีปัจจัยอะไรที่มันเกิดขึ้นได้บ้างครับในมุมมองพี่เนยครับผม
อือฮึความจริงที่พิมพ์ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะประมาณแบบต้นเดือนเมเนาะเออหรือปลายๆเดือนจำไม่ได้แล้วต้นเดือนมั้งบอกว่าเดี๋ยว Bitcoin มันจะลงมาถึง 21,000 แล้วก็ Ethereum ถึง 1,300 เนาะซึ่งมันก็เป็นจริงทั้งคู่แล้วนะครับวันนี้เลยมั้งที่มันลงไปถึง 21,000 เนาะ
ครับ
อืม
ความจริงแล้วถ้าเกิดคนอยู่ในตลาดมาหลายรอบอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมอยู่มา3รอบแล้ว มันเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก สังเกตแล้วทุกครั้งจะเกิดซ้ำอีก ซ้ำอีกทุกอย่างจริงๆนะคำว่าซ้ำอีกแม้กระทั่งตอนขาขึ้นคนที่อยู่ก่อนเตือนยังไงก็ไม่ฟังแล้วก็จะบอกว่ามันไม่เหมือนครั้งที่แล้ว
อา
<chuckles> คำนี้
ไอ้นี่มัน
ทุกครั้งเป็นแบบนี้
คุ้นๆ คำนี้คุ้นๆไม่เหมือนเดิม
Crypto Dog Crypto Dog หรือเปล่าเออ Crypto Dog นี่หว่าเออ
ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม
ทุกครั้งเป็นแบบนี้แล้วปีถัดไปก็จะเป็นแบบเดิมและทุกคนก็จะเสียใจเหมือนเดิม มัน repeat เหมือนกับ ทุกๆ4ปีมัน repeat เหมือนกันทุกอย่างทุกอย่างเลยจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นจริงๆถามว่าที่มองเรื่องว่าแบบมันร่วงไปถึง 21,000 1,300 แล้วมันมี flash crash อะความจริงมันคือตามสถิติ
อืม
มันคือตามสถิติว่าที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทุกรอบ
อืม
ทุกรอบที่ว่าตามสถิติคือมันจะลงไป 70% ของ all time high ครั้งนั้นๆดังนั้น 21,000 คือ ลองไปคำนวณแล้วกัน 21,000 คือ 70% ลงคือ 30% ของ all time high ครั้งที่ผ่านมา
อืม
1,300 เหมือนกัน โดยที่ยังไม่มีปัจจัยอื่นมาเสริมนะ แล้ว พอมีปัจจัยอื่นมาเสริมอ่ะมันจะทำให้เกิดคือตอนร่วงอ่ะขอให้เข้าใจโมเดลอย่างนึงโมเดลของไอตัวคริปโตอ่ะมันจะมีความเป็นแชร์ลูกโซ่อยู่เยอะมาก ดังนั้น
อืม
ตอนขึ้นอ่ะมันคือการปั๊ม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 แล้วตอนลงมันจะร่วงพับพับพับแล้วจะแตกเป็นโดมิโนพับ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 ออกมาอย่างนี้ ดังนั้นตอนลงจะมีปัจจัยที่ช่วยถีบให้แบบแย่แล้วแย่อีกแย่แล้วแย่อีกแย่ลงไปอีกแย่มันจะแย่ได้มากกว่านี้อีกเหรอแย่อีกแล้วแย่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับในช่วงตอนลงให้นึกภาพ crypto mine crypto mine มันจะ
อืมโอ้โฮ
ถ้าใครตามมันจะขึ้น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 ใช่ป่ะแล้วตอนลงอ่ะมันจะกลายเป็นแบบเหมือนระเบิดนิวเคลียร์มันจะปุ๊บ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 ลงมาอีก
อืม
ทุกอันเป็นแบบนี้หมดเพราะว่าตราบใดก็ตามที่มันมีโมเดลของแชร์ลูกโซ่อยู่อะมันจะมีตอนขาลงอะมันจะกระหน่ำ summer sale มาก
อืม
คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนลงอะมันจะมีข่าวร้ายโผล่ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆมากๆๆๆ ต่อให้เป็นข่าว FUD ข่าวจริงข่าวอะไรก็ตามหรือข่าวที่จะเกิดขึ้นคือไอ้พวกที่ leverage สูงๆอย่าง Celsius อะ Celsius ก็
อืม
อืม
leverage แล้วมันก็เกิด liquidity issue ใช่เปล่าอันนี้น่าจะติดตามข่าวกันมา อันนี้รู้กันอยู่แล้วใช่เปล่า Celsius
ครับ
เออ
อืม
ที่มันทำมันแตกหนักขนาดเนี้ยมันมีปัญหาขนาดเนี้ยเพราะว่าตอนขึ้นน่ะมัน over leverage ตอนลงมันก็เลยแตกไงแล้วมันก็เลยทำให้ส่งผลเป็นโดมิโนต่อมาอย่างที่เห็นตอนนี้
อืม
ดังนั้นช่วงตอนลงอ่ะมันจะมีเหตุปัจจัยเพิ่มขึ้นมาอีกและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวหลังจากตอนนี้มันจะมีเหตุข่าว1 2 3 4โผล่มาซึ่งทั้งหมดมันเป็นเหตุและผลเกิดจากการที่ตอนขึ้นน่ะ ไม่มีเขาไม่ระวังกันตอนลงมันก็เลยแบบแตกอย่างรุนแรงแล้วไอ้ตัวสุดท้ายข่าวพวกนี้มันจะรวมสะสมแล้วทำให้เกิดเป็น
อืม
flash crash
อืม
แล้วพอ flash crash ปุ๊บมันจะล้างพวกนั้นออกไปแล้วมันก็จะเด้งกลับมา อันเนี้ยมันดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ที่เห็นวันหลายวันที่ผ่านมามันยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ flash crash ใช่ป่ะมันคือแค่ร่วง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 ซึมไปเรื่อยๆอาจจะร่วงเยอะร่วงเยอะใช่ป่ะแต่มันยังไม่แบบร่วงพรืด ซึ่งทุกรอบที่มันร่วงมันจะมีร่วงพรืดอยู่แบบนี้เสมอ1ครั้งเป็นอย่างน้อย ก็เลย
อืม
บอกไว้ว่าให้ระวังไว้ด้วยว่าอาจจะมี flash crash เร็วๆนี้ แต่ถามว่าจะเกิดขึ้นเสมอไหมไม่เสมอนะแค่อยากจะให้ระวังไว้ว่ามันอาจจะแบบอยู่ดีร่วงไป 16,000 เลยภายในเวลา5นาทีอะไรเงี้ยแล้วมันก็เด้งกลับมา
อืม
ก็ระวังไว้
อืม
แล้วก็ไปที่500,000เลยนะครับผมกาวให้นะครับ
นี่เลย
ก็ไม่แน่คือถ้าเกิดมันบางทีตอนยิ่งร่วงหนักอ่ะมันจะยิ่งฟื้นเร็วตราบใดที่มันยังซึมแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ฟื้น
<laughs> อา
ซึ่งนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมในช่วงที่ราคา Bitcoin Bull Market peak ๆเนี่ยอย่างเช่นตอนปี 2014 ถูกต้องไหมราคา Bitcoin นะครับผมไป peak ที่ราวๆสัก 1,000 ดอลลาร์ถูกต้องไหมครับ แล้วมันก็ร่วงหรือว่า correction ลงมาถึงประมาณสัก 85% เนาะจาก 1,000 นะครับลงมาถึง 100 85% ใช้ระยะเวลา 400 วันหรือว่าปีหน่อยๆนะครับผมครั้งที่ 2 ในปี 2018 นะฮะ peak รอบนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 ถูกต้องไหมแล้วก็ร่วงลงมาถึง 3,000 นะครับลงมา 82% ครั้งแรก 85% ครั้งที่ 2 82% ใช้ระยะเวลา 1 ปีประมาณนั้นนะครับครั้งนี้ถ้าเรามองว่ามันจะลงมาอย่างน้อย 80% เหมือนอย่างรอบเก่าๆเนี่ย ก็คือจะลงมาราวๆสัก 12,000 ประมาณนั้นถ้าใช้ระยะเวลา 1 ปีเนี่ย ก็จะอยู่ช่วงปลายปีนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ สู้ๆครับเพื่อนๆ โอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลของ NFT สักนิดนึงนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ตลาดคริปโตโอ้โหลงมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ที่ขึ้นมาสวนกระแสเนี่ยนะขณะนี้ก็คือเป็น volume ในการเทรด NFT เรียกได้ว่าถ้าเราดูนะฮะ Bored Ape Yacht Club Mutant Ape CryptoPunk ต่างๆ ก็ค่อนข้างเติบโตอยู่ในณขณะนี้นั่นเองนะครับผมโดยรวม 10 24 ชั่วโมงที่ผ่านมายังเขียวๆเพิ่มขึ้นมา 15%อยู่ในณขณะนี้ Solana เพิ่มขึ้นมากว่า 56%แล้วก็ Flow เพิ่มขึ้นมากว่า 100%นะครับในณขณะนี้นะก็เรียกได้ว่าเขียวๆไม่รู้ว่าคนเข้าไปฉวยโอกาสในช่วงที่ Ethereum ราคาร่วง โอเค ได้ ETH ถูกด้วย แล้วก็ได้ Bored Ape ถูก หรือว่าได้ NFT ต่างๆ ราคาแบบ discount หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าคนคิดแบบนั้นกันหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ Mutant Ape นะครับผมจากจุดที่peak ๆอยู่ที่ราวๆ3ล้านบาทถูกต้องไหมตอนนี้อยู่ราวๆเท่าไหร่อ่ะfloor price เดี๋ยวผมขอดูซิ <coughs> ขอไป 17,000 นะครับ หรือว่าเราสักเกือบเกือบ600,000 จาก 3 ล้านเหลือ 600,000 ในขณะนี้เรียกได้ว่า โอเค floor price ในส่วนของ ETH มันลดด้วยถูกต้องไหมแล้วก็ราคา ETH มันก็ลดลงไปด้วย มันก็ได้ทำให้มันเหมือนมัน double เลยนะครับ คูณ 2 เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่า คนเข้าไปฉวยโอกาสทำให้ยอดเทรด โอ้โห ถ้าเราดูนะฮะ <laughs> แทบจะเขียวหมดทุกอันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะเพื่อนมาคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลของ NFT คอมเมนต์บอกกันมาได้นะเผื่อถ้าใครมีประสบการณ์หรือว่าชื่นชอบ NFT พิมพ์แบ่งปันกันได้นะครับเผื่อถ้าใครเข้ามาอ่านคอมเมนต์นี้ก็จะได้ประโยชน์กันไปด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจในส่วนของตัว e-book นะครับผมสำหรับเว็บไซต์ BTC Trade Book เนาะหรือว่าสูตรการเทรด Bitcoin ที่ผมได้รวบรวมมา แล้วก็ทำการ back test ย้อนหลังไปกว่า 10 ปีนะครับผมซึ่งคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของกราฟ ก็สามารถได้ดูข้อมูลต่างๆเหล่านี้ แล้วก็เอาไปปรับใช้ทำตามกันได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง e-book ที่ผมคิดว่าน่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวคริปโต ในขณะนี้กันนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้เนาะเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็สามารถที่จะดูได้ทันทีนะครับผมรีบสั่งซื้อก่อนปรับราคานะครับโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวเอาไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ